สวัสดีครับ มาพบกันกับการ Audition หาสาวใช้ สำหรับ สกุลเทวสถิตภัยพิบัติของเรา เป็นบริษัท ขายเพชรปลอม ที่ใหญ่ที่สุดในย่านเยาวราช สำเพ็งต่อไปทรงวาด นะครับผม เพราะฉะนั้น การที่เราจะเฟ้นหา สาวใช้เนี่ย จะต้องเป็นคนที่สะอาด แต่งกายต้องดี มีมารยาท นะครับ รู้จักพูดรู้จักเจรจา วันนี้เราเลยใช้มหาทักษะในการที่จะตามหาสาวใช้ในตำแหน่งต่างๆ เมื่อวันเมื่อวานนะครับผม เราได้เจอละ คนเกิดวันจันทร์ นะครับ เป็นพวกชอบบริการ ก็เลยไปอยู่แผนกซักรีด คนนี้เราเอาไปอยู่ในแผนกซักรีดเรียบร้อยแล้ว นะครับ คนเกิดวันอังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่า เขาเป็นพวก ม้าไว เก็บเอกสาร เดินเอกสาร ใช้การสื่อสารอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ เลยให้ไป อยู่หน้าบ้าน รอไปรษณีย์มานะครับ จุดบริการของนางอยู่ตรงนั้น วันนี้มาดูกันของคนที่เกิดวันพุธกัน คนที่ชื่อน้องแตง เกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธมีทักษะอย่างไรบ้าง เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่าคนเกิดวันพุธเนี่ยเราจะเอาใช้ไปทำอะไรดี เนาะที่บ้านเนี่ยคือมีเยอะมีที่เลือกสวนไร่นาเยอะมากนะครับ ก็ เดี๋ยวลองดู คนที่เกิดวันพุธเองมหาทักษะของเขาก็ต้องขึ้นต้นด้วยสี่ เวลาที่เราจะไล่เรียงเราก็ต้องเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด ห้า แปด หกถูกไหมครับอ่านะครับตัวเลขมาเร็วๆนิดหนึ่ง นะครับ มาอย่างครับผมตัวเลขยังไม่มาหรอกครับ ยังไม่ฝันเลยครับอืม เนาะแล้วก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แล้วก็ห้า แปด หกอันนี้คือไล่ตามดวงดาวนะครับจากโลกไปดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวอังคารดาวพุธดาวเสาร์ดาวพฤหัส ราหูแล้วก็ดาวศุกร์นะครับ ตำแหน่งเราต้องท่องไหมบริวารอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรีกาลกินีนะครับบริวารหมายความว่าตัวเราเองลูกน้องเพราะฉะนั้นดาวพุธเองอยู่ที่บริวารคนเนี้ย ต้องเป็นคนที่พูดต้องเป็นคนที่เจรจาได้ดี เพราะว่าเขาใช้ดาวพุธในการเจรจาคนเกิดมาวันพุธเองเนี่ย ดาวพุธ เป็นเหมือนกับตัวของเขาเขาก็ต้องเป็นนักพูดเป็นคนที่สื่อสารได้ ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นดาวพุธเองมาในรูปแบบของการบริการด้วยการใช้คำพูดด้วยการสื่อสารเพราะฉะนั้นเขาต้องสื่อสารกับคนนู้นคนนี้อ่านะครับผมดาวเสาร์เขาตกอายุอ่าดาวเสาร์นี่เกี่ยวกับกระดูกกระดูกเส้นเอ็นเกี่ยวกับผู้หญิงนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยความทุกข์ความเสียหายเนี่ยมันเกิดจากเรื่องของกระดูกเรื่องของเส้นเอ็นถามว่ารากฐานอาจจะไม่มั่นคงคนนี้อาจจะแบบว่าตัวไม่ได้ใหญ่มากนักเพราะว่าเป็นเสาเนี่ยเสาก็คือเสาตัวใหญ่ใช่ไหมครับแต่คนเนี้ย เสาเป็นอายุก็จะตัวเล็กหน่อย นะครับ เดชล่ะ เดชของเขาคืออำนาจอำนาจในเรื่องของการงานต่างๆนานาความมีเกียรติของเขาเขาต้องใช้พฤหัสคือใช้ความรู้อ่านอกจากที่จะต้องเจรจากับคนแล้วเขายังต้องมีความรู้ เขายังต้องมีความรู้ความสามารถต้องเป็นคนที่รักเรียนรักเรียนอาจจะขี้บ่นได้ไหมอาจจะแบบชอบบอกชอบสอนได้ไหมหรืออาจจะเป็นคนที่มีผู้ชายคอยสนับสนุนเขามีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายแน่ เอ๊หรือว่าคนนี้จะเอามา ไว้ไว้ใกล้ๆเจ้าสัวดีนะอืมเนาะแต่เสาเนี่ยเป็นผู้หญิงเพราะฉะนั้นเสาเป็นผู้หญิงเนี่ยก็คือ อืม ไม่ได้ละ เดี๋ยวอารยาจะว่าเอาใช่ไหมครับอืมนะเพราะฉะนั้นเขาก็มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ชายคอยสนับสนุนเขาเป็นเดชมีเรื่องของการศึกษามีเรื่องของปัญญานะครับมีสีคือความมีไหวพริบเพราะราหูนั้นเป็นเรื่องของความแปลกไม่เหมือนใครมีไหวพริบมีเรื่องของการไปไปมามาอยู่นิ่งไม่อยู่กับที่ นะครับบางทีกลางคืนดึกดื่นแล้วยังอยู่เลยยังอยู่เลยไปเปิดไปตีสามยังอยู่อ่า แสดงว่า คนเนี้ยอำนาจในเรื่องของการเงินเนี่ยชื่อเสียงในเรื่องของการเงินเนี่ยมาจากราหูครับมาจากการคิดที่แปลกและแตกต่าง มาจากการที่เขาเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเร็วมาจากไหวพริบของเขานะครับเพราะนั้นถือว่าคนนี้น่าจะมี ตำแหน่งน่าจะดีนะเนี่ยมูละหาแต่เงินอ่ามูละคือบ้านช่อง ดาวศุกร์เองเนี่ยบอกว่าดาวศุกร์คือการเงินและความรักเพราะฉะนั้นคนเนี้ยอะไรต่างๆนานาก็ตามทำอะไรมาในชีวิตก็ตามส่วนใหญ่ก็เอามาในเรื่องเงินเอาเงินมาทำกับเรื่องบ้านเอาเงินมาใช้จ่ายกับคนในบ้านใช่ไหมใช่ไหมน้องแตงอืม <laughs> นี่เริ่มเข้าใกล้ตัว เข้าใกล้ตัวตนทุกทีบอกว่าอืมนะสุขเป็นมูละฉันต้องหาเงินฉันต้องเอาเงินมาซ่อมบ้านเอาเงินมาเข้าบ้านเอาเงินอะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่างฉันต้องเป็นคนเก็บเงินตอนนี้อาจจะมีโครงการที่จะเก็บเงินเพื่อที่จะซื้อบ้านอะไรแบบเนี้ยได้ไหมครับได้นะสุขเป็นมูละความต้องการในเรื่องของรากฐานเกี่ยวกับการเงินแล้วก็ความรักนั่นเองนะครับผมแล้วก็ไปดูที่อุตสาหะโอ้โห แต่งานประจำเนี่ยทำไม่ได้นะติดต่อราชการไม่ได้นะเพราะว่าพวกนี้อุตสาหะคือมันต้องพยายามมากขึ้นอุตสาหะก็เหมือนกับอุตสาหะอุตสาหะอุตสาหะใช่ป่ะพยายามมากขึ้นเกี่ยวกับเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของ อืมราชการการติดต่องานราชการงานประจำอย่างเงี้ยพวกเนี้ยถือว่าเอาไปทำพวกเกี่ยวกับค้าขายดีนะ แต่เอามาทำเกี่ยวกับติดต่อราชการเนี่ยตัวเนี้ยไม่ดี เพราะว่าอาทิตย์เขาเป็นอุตสาหะเขาต้องเหนื่อยหน่อย นะครับแล้วก็มนตรีนี่คือการเจร การดูแลการดูแลการประนีประนอมการเอาใจการมีรายละเอียดใส่ใจในทุกฝีเข็มทุกเส้นได้เนาะเรื่องอะไรวะ <laughs> เนาะมนตรีคือคนจะสนับสนุนคุณเนื่องจากคุณเนี่ยมีความละเอียดอ่อน มีความละเอียดอ่อนมีความที่แบบว่ารับผิดชอบดูเอาใจใส่คุณเอาใจใส่ครับโอ้ยนี่นี่มันเข้าใกล้ห้องเจ้าสัวเข้าไปทุกทีทุกทีแล้วนะอืมใช่ป่ะออกนอกหน้ากันไม่ได้ หรือจะเป็นไข่มุก ที่จะต้องแบบว่าอยู่แบบเป็นเมียน้อยเอ๊ะหรือว่าเป็นเมียหลวงพอเป็นเมียหลวงแต่งออกมาแล้วเขาก็เลย อ่า ดูเปล่าดูเปล่าได้ดูกันหรือเปล่า นี่อุตส่าห์ไม่ค่อยดูซีรีส์นะเลยต้องดูเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเออมันก็เข้าใกล้ ไข่มุกกับพ่อทุกทีทุกทีแล้วเนาะการดูแลการเจรจามีผู้ใหญ่สนับสนุนใช้ไหวพริบเนาะหาเงินใช่ไหมครับอาจจะตัวไม่ใหญ่มากนักอังคารเป็นกาลกินีนั่นหมายความว่าคนเนี้ย กล้าหรือขยัน เกินไปก็ไม่ดีอ่าเนาะเพราะว่าอังคารเนี่ยมันคือความกล้าความขยันถูกไหมครับแต่พอเป็นกาลกินีเข้าไปปุ๊บเนี่ยมันเหมือนกับว่าสิ่งนี้มันไม่ดีนะแสดงว่าอย่าไปกล้ามากมายอย่าไปกล้าแบบออกนอกหน้าบางทีเนี่ยในสืบสันดอนของคนไทยเนี่ยเขาจะบอกว่าทำดีทำได้แต่อย่าทำให้เด่นเกินหน้าเกินตาใครไอ้เรื่องแบบนี้เป็นเรื่องจริงนะ ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช่เรื่องจริงมีแล้ว เพื่อนผมก็มาบ่นเหมือนกันเนาะเนี่ยเพราะว่าทำดีเกินไปก็เลยคนต่อว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงของสังคมของสืบสันดอนไทยนะครับผมเพราะฉะนั้นบางทีนะเรากล้าเกินไปเราขยันเกินไปมันก็ไม่ดีเป็นการสร้างศัตรูสร้างอุปสรรคในชีวิตนอกจากนี้อังคารยังแปลว่าอะไรล่ะ อังคารอาจจะแปลว่าเรื่องลม อังคารอาจจะแปลว่าเรื่องลมอังคารอาจจะแปลว่าเรื่องของรถเล็กมอเตอร์ไซค์ อย่าไปซ้อนท้ายวินมอเตอร์ไซค์อืมเนาะแล้วต้องทำยังไงคะอืมเดินไปครับอืม <laughs> นะเพราะฉะนั้นนี่คือกาลกินีนะคนเกิดวัน พุธจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นอืมเอาไปรับใช้เจ้าสัวก็ดีเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอีกหลักหนึ่งหลักเกณฑ์กันข้อที่สามเนาะเราจะบอกว่าเอ๊ะ เราจะเลือกใช้พลอยอะไรที่สนับสนุนดวงของคุณเมื่อวานเราดูไปแล้วใช่ไหมครับผมคนคนเกิดวันอังคารเราจะเห็นแล้วในเรื่องของหลักการที่จะนับทักษาจรนับเป็นแล้วใช่ไหมครับใครยังนับทักษาจรไม่เป็นว่าปีนี้คุณย่างอายุเท่าไหร่ให้ไปดูที่ episode สองนะครับไปดูที่เกิดวันอังคารนะครับเกิดวันพุธวันนี้เราจะมานำเสนอในเรื่องของการใช้พลอยใช้สีที่เสริมดวงคุณนะครับถ้าสมมุติว่าเราเกิดมาเป็นคนเกิดวันพุธนะเราดูแค่ดาวมหามหาทักษาวันเกิดก่อนเราจะสังเกตเห็นว่าสิ่งที่เราต้องการใช้เราต้องการใช้ตัวนี้เดท สีและมนตรีเราใช้แค่สามสีนี้เท่านั้นนะครับสีที่ควรหลีกเลี่ยงคือกาลกินีอายุแล้วก็อุตสาหะนะครับสามสีนี้ก็หลีกเลี่ยงสีส้มคือหลีกเลี่ยงสีเขียวคือใช้ได้นะครับสองอันนี้บริวารกับมูละนั้นคือครึ่งหนึ่งนะครับเราก็แยกกันเป็นสามหมวดด้วยกันนะครับเข้าใจนะครับผมเราง่ายๆเนาะที่นี่สอนให้คุณรู้หลักการง่ายๆหมวดที่หนึ่งคือหมวดที่เราใช้ในการเสริมดวงเพราะฉะนั้นเราดูซิว่าเสริมดวงคุณคุณต้องมีเดชมีสีมีมนตรีเดชอำนาจการงานสีอำนาจการเงินมนตรีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับเพราะฉะนั้นเรามีพฤหัสพฤหัสเป็นอะไรเอ่ยเรามาดูสีการสีของพฤหัสของคนเกิดวันพุธนั้นคือ สีส้มนะสีนี้ผมแบ่งตามนี้ไปเลยสีส้มเพราะฉะนั้นส้มก็คือบุษราคำนะครับผมเพราะฉะนั้นสีส้มอ่าใช้อะไรเอ่ยใช้บุษราคำได้ไหมนะครับใช้ไอ้พวกพลอยอ่ะเราก็จะใช้เป็นพลอยบุษราคำเนาะใช้ตัวเลขใช้ตัวเลขห้าใช้สีใช้สีส้มนะครับเนี่ยเราก็หาอะไรที่มาเสริมดวงกับตัวเราเช่นเราเกิดวันพุธเราก็อยากได้เดทเราก็เอาใส่เสื้อสีส้มอ่าไอ้พลอยที่เป็นสีส้มๆอ่ะเบอร์นั่นน่ะได้หมดเลย นะครับแล้วก็ถ้าเป็นสีแปดล่ะแปดนั่นคือเป็นสีเรื่องของการเงินนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยเราก็ต้องใช้เลขแปด เราต้องใช้สีแล้วสีของเขาก็คือสีดำใช่ไหมครับแปดเป็นสีดำพลอยของเขาคือไพลิน นะครับพลอยของเขาจะเป็นไพลิน นะครับสีสีของเขานะเราใช้ไพลินแทนราหูแล้วพอมาเป็นดาวจันทร์ล่ะดาวจันทร์เราก็บอกว่ามันคือเลขสองมันเป็นมนตรีเพราะนั้นเราใช้สีเหลืองถูกไหมครับสีเหลืองนะเป็นมนตรีแล้วเราใช้พลอยคืออะไรครับเราใช้เงินครับผมนะพวกเครื่องเงินต่างๆนานาแล้วก็ไข่มุกถ้าเป็นผู้หญิงก็น้องไข่มุกอ่านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือสามสีที่เราได้ใช้เพราะฉะนั้นวันอื่นเหมือนกันวันอื่นเหมือนกันเราก็เลือกสีไปอาทิตย์คือทีนี้อาทิตย์คืออะไรครับอาทิตย์คือสีแดงสีแดงก็คือทับทิมและเพชรนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คือทับทิมแล้วก็เพชรนะครับก็ อันนี้ถามว่าควรใช้ไหมตกอยู่ในเรือนอุตสาหะก็ไม่ใช้นะครับแล้วก็อันที่สองอ่าอังคารคืออะไรครับอังคารคือสีชมพูเนาะชมพูก็คือโกเมนนะครับแล้วก็วันพุธล่ะสีวันพุธคืออะไรสีวันพุธก็คือเขียว เขียวก็คือมรกตหรือหยกนั่นเองนะครับแล้วก็ศุกร์ล่ะศุกร์เป็นพวก turquoise blue diamond สีฟ้านะครับเสาร์ เสาร์ไปยังเอ่ยเสาร์ก็คือสีม่วงสีม่วงคืออะไรเอ่ยสีม่วงก็คือ อุกกาบาตอืมเนาะเพทายแล้วก็อุกกาบาตนะครับพวกนี้เราก็จะเลี่ยงเราก็จะเลี่ยงเจ็ดสามหนึ่ง อ่าเราใช้เราใช้ห้าแปดสองเลี่ยงเจ็ดสามหนึ่งส่วนตัวบริวารกับมูละแล้วแต่ว่าเอามาผสมเอามาผสมได้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราสอนเรื่องของการใช้พลอยประจำวันเกิดนะครับแล้วก็ถ้าคุณนับมหาทักษาจรย่างอายุได้มันไปตกช่องไหนคุณก็เอาเหมือนเดิมเดชสีและมนตรีมาใช้เหมือนที่เขาโพสต์กันทุกปีอ่ะจำได้ไหม ที่ทุกต้นปีเวลาเปลี่ยนพศเปลี่ยนอะไรปีนี้ต้องใช้กระเป๋าตังสีอะไรปีนี้คนเกิดนี้ต้องใช้สีอะไรนั่นแหละครับเขาใช้มหาทักษาเพราะนั้นสบายใจละรู้ละเรารู้ละเรามีความรู้ละถูกไหมครับอยู่ช่องนี้นะครับสกุลเทวสถิตภัยพิบัติจะไม่ทำให้คุณเกิดภัยพิบัตินะครับ <laughs> เพราะนั้น ตามกันไปเดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับชั่วโมงวันเกิดวัน วันต่อไปเดี๋ยวเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สีแล้วก็บวกกับมหาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะดวงเกิดของคุณเข้าไปอันนี้คือการใช้แบบเบสิกทั่วๆไปสำหรับคนที่คิดว่าฉันรู้แค่ว่าฉันเกิดวันจันทร์วันจันทร์วันอังคารวันพุธฉันรู้แค่ว่าวันนี้ย่างอายุเท่าไหร่นับมหาทักษาเป็นนับมหาทักษรได้มหาทักษาจรได้เพราะนั้นคุณใช้กำหนดชีวิตของคุณได้แล้วว่าฉันจะเสริมดวงด้วยดาวอะไรสีอะไรนะครับนี่คือ basic basic มากเลยนะก็มาจับมาเป็นรูปของละครสืบสันดอนของเรานะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ อย่าลืมนะครับผม สกุลเทวสถิตภัยพิบัติยังมีความรู้ให้คุณอีกมากมายโปรดติดตาม อี พี ต่อไปสวัสดีครับ